สวีดัสสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ สัปดาห์นี้ก็ออนไลน์อีกแล้วนะครับ ก็มาพบกับคุณครูแคนเช่นเคยนะครับ นายนพพรพรหมสอนเป็นคุณครูประจำวิชาทัศนศิลป์ให้กับพวกเราอีกแล้วเช่นเคยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะมาเรียนรู้กันในสัปดาห์นี้ เดี๋ยวเราไปย้อนกลับทบทวนสัปดาห์เนื้อหาสัปดาห์ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาสัปดาห์ก่อนนะครับ เราได้เรียนกันในเรื่องของอะไรเอ่ยวิธีการลงสีคู่ตรงข้ามในภาพวาดนั่นเอง ใครจำได้ เราได้ฝึกการลงสีไปแล้วเราได้ดูตัวอย่างไปแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะพอจำได้เนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับเราจะขึ้นเนื้อหาใหม่กันแล้วนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นั่นเองนะครับ ชื่อหน่วยว่า 2 มิติสู่ 3 มิติ2 สู่ 3 มิติมันคืออะไร แล้วมันมีความหมาย มันมีความสำคัญอย่างไรกับเนื้อหากับภาพวาดของเรานะครับ วันนี้คุณครูได้เตรียมเนื้อหาไว้ให้นักเรียนทางด้านนู้นเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตอนนี้ให้นักเรียนทุกคนนำหนังสือเรียนขึ้นมานะครับสำหรับเนื้อหาของเราจะอยู่ในหน้าที่ 35 นะครับ เปิดไปเลยนี่ป.6 ต้องรวดเร็วกระฉับกระเฉงเด้อนะครับ เป็นพี่ใหญ่สุด โอเค ถ้าทุกคนมีเนื้อหาอยู่ในมือมีหนังสือเรียบร้อยแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับผม ไป
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแคนนะครับในนพพรพรหมสอนอีกแล้วเช่นเคย ประจำวิชาทัศนศิลป์วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ในเรื่องของ 2 มิติสู่ 3 มิตินะครับ 2 สู่ 3 มิติคืออะไร พร้อมหรือยังครับ เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับผม ไปกัน คุณครูจะให้นักเรียนดูความแตกต่างระหว่าง 2 มิตินะครับกับ 3 มิติ จะให้ดูภาพก่อนนะครับ อันนี้เป็นภาพบ้านนะครับ อันนี้คือฝั่ง 2 มิติ versus กับ ภาพ 3 มิตินะครับ สู้กันเลย ให้เรียนดูแล้วนักเรียนนึกคำตอบไว้ในใจว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ให้ดู 3 วิ 3 2 1 หมดเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลย คราวนี้นะครับมาดู ลักษณะของภาพ 2 มิติกันก่อนนะครับ เมื่อกี้หลังจากที่เราได้ดูเปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเจาะรายละเอียดของภาพ 2 มิติกัน ซึ่งภาพ 2 มิติเนี่ยมันจะมองได้แค่ 2 ด้านด้วยกันนะครับ นั่นคือด้านกว้างกับด้านยาวนะครับอันนี้คือด้านกว้าง ส่วนนี้คือด้านยาวนั่นเอง ภาพที่เห็นมันจะเป็นภาพแบนๆใช่ไหมครับ เหมือนกับนักเรียนเวลานักเรียนมองกระดานที่คุณครูสอนใช่ไหมครับที่ครูเขียนให้ดูเนี่ย เวลาที่เรียนมองไป มันก็จะเห็นแค่ด้านกว้างกับด้านยาวมันไม่ได้มองเห็น ลึกเข้าไปหรือมองเห็นด้านข้างได้ใช่ไหมครับนั่นแหละเขาเรียกว่าภาพ2มิติภาพมันจะแบนๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งภาพ3มิติกันบ้างครับ นี่ พอมาเป็นภาพ3มิตินะครับสิ่งที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะครับนอกจากมีด้านกว้างแล้วด้านยาวแล้วนะครับแต่มันยังมีลึกเข้าไปอีกนะครับหรือจะมีความหนาก็ได้เรียกว่าความหนาก็ได้นะครับ ซึ่งภาพ3มิติก็คือมันมองเห็นได้มากกว่า2ด้านนั่นเอง อันนี้มองได้ทั้งด้านยาวด้านกว้างแล้วก็ด้านลึกเห็นไหมครับ ภาพที่ได้มันก็จะมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นดูมีความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันมีความนูนลึกขึ้นมาใช่ไหมครับเหมือนกับ ภาพ3มิติเหมือนกับว่าเรา สามารถแบบล้วงมือเข้าไปจับบ้านได้เลยประมาณนี้เนาะมันเหมือนกับว่า มันมีความสมจริงนะนักเรียนนะครับมัน ดูมีมิติใช้คำนี้ดีกว่ามันดูมีมิติดูมีความสมจริงมากกว่าภาพแบนๆของ2มิติเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลยคราวนี้นะครับการเปลี่ยนจากภาพ2มิตินะครับมาสู่ภาพ3มิติเราจะมีวิธีการเปลี่ยนอย่างไรนะครับ1คือเราจะต้องดูรูปร่างก่อนนะครับอย่างเช่นอันนี้ ทรงกระบอกใช่ไหมครับทรงกระบอกถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็นภาพ3มิติก็ได้แบบนี้ มันก็จะดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับดูมีมิติเนาะต่อมา ทรงกลมนะครับถ้าจะเปลี่ยนให้เป็นภาพ3มิติก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นลูกฟุตบอลนะครับ มีแสงเงาดูมีความนูนใช่ไหมครับภาพมันก็จะดูสมจริงต่อมานะครับสี่เหลี่ยม นะครับสี่เหลี่ยมภาพที่ได้ก็เป็นภาพโต๊ะนะครับเวลาเรามองแล้วมันดูแบบ เหมือนมันนูนขึ้นออกมาจริงๆมันเป็นโต๊ะจริงๆวางไว้ในกระดาษเราอะไรประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับ มาดูนะครับข้อดีของ การเปลี่ยนภาพจาก2มิติมาสู่3มิติมันมีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับ1เลยทำให้ภาพดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับเหมือนที่ให้ครูเปรียบเทียบให้ดูเมื่อกี้เนาะ2คือภาพมีจุดเด่นและมีความน่าสนใจ จากภาพดูแบนๆเรียบๆเหมือนเราวาดภูเขา2ลูกสมัยอนุบาลใช่ไหมครับบ้านก็เป็นสี่เหลี่ยมมีสามเหลี่ยม เมื่อเราเปลี่ยนให้บ้านเป็น ภาพ3มิติเหมือนเมื่อกี้แล้วเนี่ย มันดูมีจุดเด่นมันดูมีความน่าสนใจนะครับและสุดท้ายคือเพิ่มทักษะการวาดนะครับเพิ่มทักษะการวาดให้กับนักเรียนให้กับตัวเอง นะครับเหมือนเราแปลงร่างเนี่ยเหมือนพลังเราบวกขึ้นน่ะ จากที่เรา ฝีมือยังธรรมดาอยู่พอเราวาด3มิติเป็น กระโดดข้ามขั้นมาเลยเหมือนเราแปลงร่างได้ เหมือนอย่างโงกุลใช่ไหม เป็นร่างธรรมดาแล้วก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้น2เนี่ยความรู้ประมาณนั้นเลยนะครับ โอเค มาดูคราวนี้มาดูตัวอย่างภาพวาด3มิติกันบ้างนักเรียนเห็นไหมครับ นี่คือภาพวาดจริงๆนะครับแต่ทำไมมันดูเหมือนเป็นยังไงนักเรียนมันดูเหมือนเจ้าตัวการ์ตูนตัวเนี้ยมันโผล่ขึ้นมาจากกระดาษจริงๆเหมือนมันยืนบนกระดาษจริงๆเลยใช่ไหมครับนี่แหละคือการวาดภาพ3มิติจะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่มันทำให้ภาพมันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นคือ มุมและองศาของภาพและการใช้แสงเงาเห็นไหมครับ เขามีการเพิ่มแสงเงาเข้าไปตรงใต้ตัวการ์ตูนเนี่ย มันเลยทำให้ความรู้สึกมันดูเหมือนว่าเจ้าตัวการ์ตูนเนี่ยมันยืนอยู่บนกระดาษจริงๆเพราะว่ามันมีแสงเงาตรงนี้ใช่ไหมครับนี่แหละคือภาพ3มิตินะครับโอเค คราวนี้เดี๋ยวเรา มันเป็นวิดีโอหรือเปล่านะสักครู่นะครับนักเรียน เป็นวิดีโอนะครับเดี๋ยวครูให้นักเรียนดูตัวอย่างการวาดภาพ3มิติคือตัวอย่างของภาพวาด3มิติอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งเนาะเขาจะมีการตัดกระดาษด้วยนะครับก็จะเป็นขั้นสูงขึ้นไปแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับเขาก็ต้องรู้จากการเปลี่ยนจากภาพ2มิติมาสู่ภาพ3มิติแบบนี้นะครับมันจะทำให้ภาพเราดูแบบ สมจริงนะนักเรียนนะครับเหมือนนักเรียนกระโดดข้ามขั้นเลยอ่ะ ถ้านักเรียนวาดตรงนี้ได้นะครับมันจะเพิ่มทักษะในการวาดภาพให้นักเรียนอีกมากมายเลยโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับมีอีกไหมหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาของเรา ในเรื่องของ2มิติสู่3มิติก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าป.6 จะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยเนาะถ้าใครยังสงสัยอยู่นะครับให้นักเรียนย้อนกลับไปดูได้หรือสามารถค้นหาข้อมูลใน Google หรือว่าใน YouTube ก็สามารถมีเนื้อหาสาระให้เราได้เรียนรู้อีกเยอะมากๆนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเราก็จะได้มาฝึกการวาดภาพฝึกภาคปฏิบัติกันซึ่งสัปดาห์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของภาคทฤษฎีในเรื่องของเนื้อหาไปก่อนเนาะโอเคครับก็ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมคุณครูก็อยากจะฝากนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับจะออกไปไหนก็ให้สวมใส่แมสหมั่นล้างมือล้างเจลบ่อยๆรักษาระยะห่างด้วยนะครับเพราะว่าเท่าที่ครูเห็นนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ ได้หยุดอยู่บ้านเนาะนักเรียนก็จะชอบออกจากบ้านเป็นส่วนใหญ่คุณครูก็จะเห็นวัยรุ่น ขับรถไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับแล้วแมสก็ไม่ได้ใส่ซึ่งมันมีความเสี่ยงสูงมากยังไงก็ฝากเรื่องนี้กับนักเรียนทุกคนด้วยเพราะคุณครูก็เป็นห่วงนะครับซึ่งบ้านเรามันก็ยังไม่ปลอดภัยเนาะบริเวณรอบๆหมู่บ้านของเราหรือที่อื่นก็มีติดเชื้อเหมือนกันนะครับฉะนั้นก็อย่าได้ชะล่าใจนะครับโอเคครับก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอยู่บ้านอย่าเล่นแต่เกมอย่างเดียวนะครับว่างจากการเรียนออนไลน์แล้วก็เล่นได้ ให้พอประมาณนะครับอยู่บ้านก็ให้ช่วยเหลืองานบ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเราจะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองครับผมโอเคครับวันนี้คุณครูแคนหมดเวลาแล้วนะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับการเรียนออนไลน์นะครับวันนี้คุณครูแคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับเด็กๆสวัสดีครับบ๊ายบายสู้ๆนะครับสู้ๆเย้